ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ <coughs> ช่วงนี้ผมเจอแต่งานหินๆนะครับ ก็เลยอาจจะ <laughs> บางทีก็ <laughs> เหนื่อยนะครับ จะบอกไงดีนะครับ เริ่มกันแล้วกัน ตัวนี้เป็นไฟฉายดำน้ำนะครับพอดีลูกค้าทำกระจกแตกมาเนาะ ก็ทำตกแล้วกระจกแตกมานะครับ ก็ให้ผมเอามาถอดนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนกระจกใหม่นะครับ แต่ว่า ตัวกระจกนะครับ ตัวไฟฉายนะครับ ไฟฉาย ดำน้ำนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่า ไฟฉายดำน้ำทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาจะ ใส่กาวที่ตัวไฟฉายมาเยอะมากๆนะครับ บางตัวถอดออก บางตัวถอดไม่ออกนะครับ ก็เลย เอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันถอดไม่ออกนะ แล้วก็เลยทำให้เปลี่ยนกระจกหน้าไม่ได้นะครับ แต่ว่า เลยได้คุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่า งั้นขอเอาเศษกระจกออกละกันนะครับ เพื่อให้ตัวไฟฉายนั้นกลับมาใช้งานได้ ก็คือใช้งานบนบกแทนนะครับ ไม่ต้องลงน้ำแล้วนะครับ เพราะว่า มันซ่อมอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็เวลาที่เราถอดตัวไฟฉายนะครับ ถ้าจะใช้ประแจหรืออะไรเครื่องมือที่มันจับนะครับ จับช่วงตรงหัวคาวตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนแหวนล็อกนะ เห็นเกลียวด้านในไหม ถ้ามองเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะ นี่นะครับ ด้านในตรงเนี้ยนะครับ ด้านในที่เป็นแหวนตรงนี้นะเขาเรียกเป็นแหวนล็อกเขาเรียกเป็นหัวคาวนะครับ เวลาที่มันใส่กาวมาเยอะๆนะครับทำให้ถอดไม่ออกถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะมาใช้เครื่องมืออะไรจับก็แล้วแต่นะ เช่นประแจ คีมล็อก ประแจคอม้าหรือขึ้นไปจับบนแท่นกลึงนะครับ มันจับไม่อยู่หรอกครับ เพราะว่า เนื่องด้วยว่าความแน่นมันแน่นมากนะครับ เวลาถ้าเราถอดเราใช้พวกประแจเครื่องมือหนักๆนะครับ มาจับมาถอดนะครับ จะทำให้ตัวไฟฉายนั้นเกิดริ้วรอยเกิด เขาเรียกอะไร เกิดริ้วรอยแบบเยอะมากนะครับ หรือบางตัวถ้าบีบแรงมากๆ อาจจะเสียศูนย์ ไม่กลมนะครับ ถอดไม่ออกนะครับ เวลาใส่ถอดได้ แต่เวลาใส่เข้าไปใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตรงหัวนี่มันเบี้ยวนะครับ ตรงหัวนี้มันเบี้ยวนะครับ ก็เลยแล้วก็เกิดริ้วรอยถลอกอะไรพวกเนี้ย มันจะ มีรอยถลอกขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ ขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะครับ ถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของไฟฉายเองนะครับ ก็ คงจะไม่สบอารมณ์นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาถ้าส่งมาซ่อมแล้ว ตัวไฟฉายมันเป็นรอยเยอะมากอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ใช้งานไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยผมเลือกที่จะไม่ถอดต่อดีกว่านะครับ แล้วก็พอดีคุยกับพี่เจ้าของไฟฉายนะครับ คุยกับพี่เจ้าของไฟฉายนะครับ ก็พี่เจ้าของไฟฉายบอกว่างั้นขอเอาเศษกระจกที่มันแตกอยู่ภายในเนี่ยอยู่บริเวณหน้าไฟฉายนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้เวลาใช้งานแล้วมันจะได้ไม่บาดมือ แล้วก็โคมจะได้ไม่เกิดรอยมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยตอนที่ส่งมานะครับ อาจจะห่อมาด้วยไม่ดีนะครับ แล้วก็แบบเขาเรียกห่อเศษ bubble อะไรเงี้ย bubble ห่อกันกระแทกมาเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับ เนื่องจากว่าตัวไฟฉายนั้นมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็ พวงกุญแจนะครับ หนักมากนะครับ หนักเป็นขีดอะนะครับ หนักนี่น่าจะน้ำหนักพอๆเกือบเท่าตัวของไฟฉายเลยนะครับ เพราะว่าตะขอนี่มันใหญ่นะครับ ตะขอนี่ใหญ่มากจริงๆนะ แล้วก็เวลาขนส่งเนี่ยมันอาจจะโยนนะครับ แล้วก็กระจกที่มันแตกอยู่แล้วนะครับ มันก็ทำให้มันแตกหนักเข้าไปอีกนะครับ เลยทำให้เศษกระจกที่มันแตกอยู่แล้วเนี่ยตกเข้าไปภายในโคมนะครับทำให้เกิดริ้วรอยเห็นไหม เพียบไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่สามารถเอาออกมาเช็ดทำความสะอาดได้ด้วย ยิ่งเช็ดยิ่งถลอกนะครับ โคมฉายเนี่ยยิ่งถ้าเราเอามือเข้าไปเช็ด ไปจับไปสัมผัส รอยนิ้วมือก็เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันเกิดจากเศษกระจกภายในทั้งนั้นเลยนะครับ มันขังอยู่แล้วก็เขย่าไปเขย่ามานะครับ ทำให้โคมเป็นรอยเสียหายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ <laughs> จะบอกว่ายังไงดี ก็ทำได้เท่าที่ทำนะครับ ทำได้เท่าที่ทำนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ถอดไม่ออก ผมก็ไม่สามารถถอดกระจกออกมาเปลี่ยนได้ด้วย จะใส่กระจกใหม่ก็ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมันถอดไม่ออกจริงนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ปกตินะครับ ก็คือเปิดติดใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามันจะลงน้ำไม่ได้ แล้วก็โดนฝนไม่ได้แล้วนะครับ ก็เวลาใช้งานก็ไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนอะไรเงี้ยพอได้อยู่นะครับ ก็ยังใช้งานได้เนาะ แต่ว่าตัวไฟฉายเนี่ยปุ่มมันจะกดยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นสวิตช์แบบกันน้ำนะครับ แล้วก็กดค่อนข้างยากนะครับ เวลากดก็ต้องใช้แรงนิดนึง แรงกดนิดนึงนะ เวลากดปิดกดเปิดนะครับ ก็ต้องกดค้างหน่อยนะครับ นะ กดไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่านิ้วผมแข็งไม่พอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันปิดเปิดเปลี่ยนโหมดได้อยู่แหละนะครับ ผมว่ากดไม่ค่อย <laughs> กดไม่ค่อยจะไปนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับ คือเรื่องแบตเตอรี่นะ เรื่องแบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตอนที่มาเลยเนี่ยนะครับ ตอนที่มาเลยเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ0โวลต์นะครับ แบตเตอรี่เหลือ0โวลต์นะครับ แล้วก็ผมก็ทำการชาร์จ ทำการ เขาเรียกว่า อะไรนะกระตุ้นแบตเตอรี่นะครับ กระตุ้นแบตเตอรี่เพื่อให้แบตเตอรี่กลับมาใช้งานได้นะ จากที่ลองชาร์จแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยไฟเต็มอยู่ที่ถ้าไฟเต็มๆเลยนะไฟมันเต็มอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับแต่ข้างฉลากเนี่ยมันบอกว่าไฟต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 3.6 โวลต์นะ แต่ว่าตอนเนี้ยที่ชาร์จแล้วชาร์จเต็มแล้วนะ 4.2 โวลต์นะครับแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วผมนำมาวัดกับมิเตอร์นะ ไฟในแบตเตอรี่มันคายประจุออกเองนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนั่นเองนะครับถ้ามันคายประจุออกเองเนี่ยคือวางไว้เฉยๆนะครับ วางไว้เฉยๆแล้วอยู่ดีๆก็ไฟประจุมันคายออกเองนะครับอันเนี้ยแบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพแล้วนะครับก็ เปลี่ยนก้อนใหม่ได้ก็ดีนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะเผื่อจะว่าเอ๊ะทำไมไปถึงแล้วทำไมไฟมันหมดนะครับ เพราะว่ามันคายประจุออกเองนะครับ คายประจุออกเองได้นะครับก็เลย ไม่ทำให้ไม่เก็บไฟนะครับก็เลย ต้องเปลี่ยนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองเอาแบตเตอรี่ผมใส่ดู นี่อันนี้แบตเตอรี่เก่าผมเอาไว้ลองทดสอบไฟฉายนะครับ เป็นแบตเตอรี่รุ่นเดียวกันนะครับ21700นะครับ ตัวเนี้ยเวลาไขเข้าไขออกมันจะยากนิดนึงเพราะว่า O-ring มันใหญ่แล้วก็เป็น O-ring 2ชั้นด้วยเนื่องด้วยว่าเป็นไฟฉายดำน้ำนะครับมันจะกันน้ำเข้าได้นะครับก็เลยทำ O-ring ออกมาค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่ในทุกจุดเลยนะ นี่นะครับ เวลากดสวิตช์ก็ต้องกดแรงหน่อยเพราะว่า <laughs> มันเป็นสวิตช์แบบกันน้ำนะเนี่ยนะครับก็ยังเปลี่ยนโหมดได้ปกตินะ เปลี่ยนปรับระดับแสงนะครับ กด <laughs> มันกดยากเพราะว่าสวิตช์มันแข็งนะครับ โอเคครับก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า มันก็จนปัญญาผมแล้วที่จะถอดออกมานะครับเพราะว่าเสียเวลาถอดเป็นวันๆเลยนะครับไม่ได้อะไรเลยนะ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับบายช่างมิ้นนะครับสวัสดีครับ